มีตัวตนขึ้นคนพูดด้วยคนอะไรด้วยแต่อยู่ในชีวิตจริงพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ไง มันก็เป็นเด็กขาดความอบอุ่น ไม่มีคุณค่าในโลกของชีวิตจริง ก็ต้องอาศัยคุณค่าด้วยกันเนี่ยเนี่ยปั่นคนนู้นคนนี้ไปให้คนเขาด่าแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจมันด่ามันอ่านคอมเมนต์เราเขาด่าเราดีใจ สงสารนะมันน่าสมเพชเวทนา จริงถ้าคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่มันอบอุ่นนะมันไม่ทำตัวแบบนี้หรอก นะก็เข้าใจได้ก็เข้าใจได้เข้าใจได้ ก็เข้าใจได้ เออหอมปากหอมคอนะเดี๋ยวคอมเมนต์มาอีกคอมเมนต์นึงเอาลงหลุมแล้วนะมันก็เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งใช่ใช่ใช่มันจิตเป็นจิตเภทชนิดหนึ่งนะคะการแบบต้องคอมเมนต์อะไรแบบ ให้คนแบบอ่านหรือว่าคอมเมนต์ด่าคนว่าคนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีคนบอกแก้แล้วโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ อยากรู้ปัญหา เดี๋ยวนะคะกำลังให้แอดมินดูแลนะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเอามันลงหลุมไปก่อนดีกว่าไม่ให้ไม่ให้พื้นที่มัน ด่าเราได้ด่ามันแล้วเราก็ต้องเอามันลงหลุมไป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  ไม่ไม่เอาไม่ให้พื้นที่ไม่ให้พื้นที่นะคะไปไปไป ไม่ให้พื้นที่จ้า ไปจ้าไปจ้าไปจ้า เออมันเรียกร้องหาความสนใจค่ะความโอ้ไม่ให้พื้นที่ค่ะเอาลงหลุมจ้ะเอาลงหลุมจ้ะ อืม ไปคุยกับพ่อที่บ้านนะคะลูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวแก้แล้วเดี๋ยวถามก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้แอดมินดูแลนะจ๊ะ bye bye ใช่ bye bye เราต้อง bye bye มัน bye bye อืม bye bye อ๋อว่าจะอัตโนมัติ หรือกำหนดเอง ทุกคนอุดหนุนทุเรียน ทุเอ่ออุดหนุนทุเรียนกวนหน่อยได้ไหมล็อตสุดท้ายแล้วนะ ทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายแล้ว ล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ ล็อตสุดท้ายแล้วจ้าเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว ทุเรียนกวนเป็นล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ อ่ามาทุกคนมาจ้ะทุกคนมาจ้ะ อ่ามาแล้วค่ะลองกดซิได้ไหมทุกคนลองกดซิได้ไหมคะสั่งหลายรอบแล้วอร่อยมาก พี่ยังไม่ได้ของเลยพี่สั่งจากที่ไหนจ้าคุณพี่จ๋า อ่ะลองกดซิปลาอินทรีกดได้หรือยังลองกดซิ ลองกดซิทุกคนลองกดทุเรียนกวนซิกดได้ไหม กดได้หรือยังคะรบกวนนิดนึงนะคะ นี่วันนี้เปิดวันแรกเลยนะเปิดตะกร้าในต่อต่อวันแรกเลยนะอ้าวไม่ได้ค่ะ พี่จุ๊บเหม่งบอกไม่ได้ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะเอาไม่ได้ค่ะเอา <laughs> ได้แล้วค่ะเอาถูกจะเชื่อใครดีเนี่ย อ่าไปปรึกษากันก่อนอ่ะกดได้โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะ อ่าสั่งแล้ว ได้นะคะโอเคโอเค โอเคโอเคขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะได้แล้วได้แล้วทุกคนกดนะจ๊ะป้าชื่นขอบคุณป้าชื่นมากเลยนะเมื่อวานให้ขนมมาเยอะเลยแล้วก็ ตอนกลางคืนเนี่ยขอโทษจริงๆป้าชื่นใจดีมากต้องอย่าบอกก่อนว่าป้าชื่นใจดีมาก อุตส่าห์ฝนตกฝนตกนะคะแล้วก็มีแม่แดงแล้วก็มี พี่ๆป้าๆแม่ๆ เอฟ ซี อีกหลายคนที่เมื่อวานไปเจอกันที่วัดสุทัศน์นะคะแล้วก็ ตอนกลางคืนป้าชื่นก็ชวนไปทานข้าวแต่ว่าหนึ่งหนูว่าไม่พร้อมและชุดเปียกหัวเปียกแล้วเดี๋ยวกลัวจะป่วยอีกดึกแล้วแล้วก็ไอ้ตาก็ป่วย ไอ้ตาป่วยนะคะเนี่ยเป็นหวัดก็เลยแบบว่าอ่ะโอกาสหน้าแล้วกันวันนี้ไม่พร้อมวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวไว้เออเมื่อวานอ่ะไม่พร้อมก็ไว้ไว้โอกาสหน้านะคะป้าชื่นขา โอกาสหน้ากลับมาก็นอนเลยเหมือนกันให้ตานอนเลยเมื่อวานเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวไอเราอ่ะไอเราป่วยก็ไม่ได้นะคนขับรถป่วยก็ไม่ได้ไม่มีใครป่วยได้เลย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำงานไงกลัวกลัวกลัวแล้วเดี๋ยวมันต้องขับรถพาเรากลับบ้านอีกก็เลยแบบ ก็เลยแบบขอประทานอภัยโทษด้วยนะคะ ป้าชื่น ขอประทานอภัยโทษด้วยนะคะป้าชื่นอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองกันเลย อ่ะกดตะกร้านะคะกดตะ <laughs> กดตะกร้านะคะแปดร้อยห้าสิบท่านค่ะอภัยโทษ ใครอยากทานปลาอินทรีกดตะกร้าเลยค่ะกับทุเรียนกวนนะคะทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายแล้วทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยเด้อหมดแล้วหมดเลยเด้อไป กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะพี่สมนึกสวัสดีค่ะผู้ช่วย ผู้ช่วยไปไหนเจ๊วันนี้หมายถึงใคร ปกรณ์นอน หมดแรง หมดแรงค่ะหมดแรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้ชายยามเหยียด กดตะกร้าหน่อยนะคะแปดร้อยสิบสองท่าน ไม่ใช่ไม่รู้แหละเพลียๆกันไปหมดอะ เพลียๆกันหมดแล้วมันจะไปเป็นจะไปมันจะไปรอดยังไงทุกคนอ่าเหมือนที่ฉันป่วยคนหนึ่งนั่งรถมาด้วยกันอย่างเงี้ยอากาศมันหมุนเวียนภายในใช่ไหมในภายรถไง ยากมากที่จะแบบ จะรอดอะนะ <laughs> โอ้ย แต่ดิฉันดีรอบนี้ดิฉันเป็นเป็นแค่สองวัน เป็นแค่สองวันแล้วหายเลยไม่เป็นหนักครั้งนี้โชคดี โอ้ยถ้าเป็นหนักก็ยุ่งอืม ไปนอนนอนค่ะให้นางนอนไป
อืม
อะไรอ่ะ เอาหนีแฟนทำไมล่ะ
อืม
หันหน้ามาตรงนี้ก่อน
อืม
เร็วๆ
อืม
หันมาตรงนี้ก่อน
เจ๊ขอขอนอนก่อนนะ
ก็หันมาตรงนี้สิ เร็วๆแล้วจะให้นอน หันมาก่อน นิดนึง
อืม
เร็วๆ <laughs> ดื้อจริงๆ อืม นอนนอน ขอนอนกัน ขอนอนกัน กดตะกร้าค่ะ ไปทุกคน คนนอนอย่าไปกวนค่ะ เป็นบาป คนนอนต้องอย่าไปกวนนะคะ เป็นบาป <laughs> คนนอนอย่าไปกวนค่ะ เป็นบาป บาปเป็นกรรม กดตะกร้านะคะ ไป ตาสวยมากขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้ไปไอ้อะไรนะ ไปช็อป Apple ก็โอ้ยหัวผมก็ไม่เนี่ยว่าจะไปว่าจะไปไอ้นี่ละว่าจะไปยืดละข้างหน้าเนี่ยไม่งั้นมันเป็นหยิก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 มันหยิกหยิกอะทุกคนเนี่ยมันแบบมันงองออะต้องไปยืดไหมข้างหน้ามันพอมันยาวแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่หวีไม่ได้เลยแบบ ต้องไปทำยังไงดีวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยให้มันดูสวยงาม เออต้องยืดให้มันตรงๆอ่ะแล้วมันจะไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้องอันนี้ไม่งั้นมันหยิกๆเพราะว่าผมเรามันเป็นผมหยักโศกอยู่แล้วด้วยไงทุกคน อ่ะกดนะคะทุกคนปลาอินทรีมีนะคะกดตะกร้าเลย ปลาอินทรีมีทุเรียนกวนมีกดตะกร้าให้หนูหน่อยเร็วทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ซื้อแปรงไฟฟ้ามาหวีเคยซื้อมาแล้วป้าชื่นเคยซื้อมาแล้วไป เออผมน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยขอบคุณค่ะกดตะกร้าหน่อยนะคะปลาอินทรีมีแล้วนะแม่กดตะกร้าได้เลยนะไป ปลาอินทรีอยู่ตะกร้าสองนะคะทุเรียนกวนมีกวนมีกดตะกร้าได้เลยค่ะทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายแล้วนะ อยากทานต้องรีบกดแล้วนะคะ อ่า ไม่สบายหายหรือยังหายแล้วค่ะแต่ว่ายังเป็นหวัดอยู่นิดๆเป็นหวัดอยู่นิดเดียว กดตะกร้านะคะกดตะกร้าแล้ว เก้าร้อยยี่สิบเก้าท่าน ของมาแต่เมื่อวานทุเรียนกวน ของมาแต่ วานทุเรียนกวนไม่ยอมเอามาส่งไม่กล้าสั่งอีกเลยทำไมไม่ส่งคะ ทำไมไม่ส่งมันทำไมถึงไม่ส่งคะบอกปัญหามาหน่อยได้ไหมขนส่งทำไมไม่ส่ง ขนส่งไม่ส่งเหรอพี่หรือว่ายังไงไม่เข้าใจ เขาไม่ขนส่งไม่ยอมเอาไปส่งเหรอ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะเขาให้เหตุผลว่าอะไร เดี๋ยวจะให้ลูกน้องถามให้ เป็นเพราะอะไร กลับมาแล้วนะคะสนใจสั่งได้เลยค่ะ อืม เดี๋ยวจะจัดการให้ค่ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจัดการให้ทันทีเลย เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ ไม่หวานมากนะคะ หวานธรรมชาติเลย หวานธรรมชาติเลยค่ะ หวานธรรมชาติเลยจ้า หวานธรรมชาติเลย ไม่ใส่แป้ง ไม่เติมน้ำตาลนะคะ ทุเรียนกวนธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดตะกร้านะคะ กดตะกร้านะคะ กดตะกร้าเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ แปดร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่าน แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่าน น่าทานครับ กดเลย ปลาอินทรีมีในตะกร้านะจ๊ะ ปลาอินทรีขายแล้วนะจ๊ะ เปิดขายแล้ว สองวันเกือบ สองพัน ออเดอร์แล้วนะ สองวันเกือบ สองพัน ออเดอร์แล้วนะจ๊ะ อยากสั่งสั่งเลย อยากทานทานเลย ใน TikTok นี้ให้ได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้านเท่านั้นนะจ๊ะ ใครอยากกดกดเลย ใครอยากกดกดเลย นี่ขึ้นฮอตสามสิบแล้วเนี่ย ปลาอินทรีขึ้นฮอตสามสิบแล้วนะ กดได้เลยค่ะ ช่วยอุดหนุนปลาอินทรีหน่อยนะคะ ปลากลับมาแล้ว ปลาอินทรีกลับมาแล้วนะคะ แดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปนะคะ พร้อมรับประทาน พร้อมรับประทาน แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ท่าน กดตะกร้าได้เลย พร้อมเสิร์ฟ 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 ตั้งกระทะทุกวันนะคะ ตั้งกระทะทุกวัน ดูสินค้าได้เลย ดูสินค้าได้เลย ปลายทางไม่มีนะคะ ของกินเปิดปลายทางไม่ได้เลย อยากเปิดมากแต่เปิดไม่ได้แล้วแม่เอ้ย อยากเปิดมากเลยค่ะ ปลายทางแต่เปิดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเปิดแล้วลูกค้าไม่ค่อยมีความรับผิดชอบกัน ถ้าปลาอินทรีเนี่ย ถ้าตีกลับมาก็ไม่ต้องแล้ว เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ ขอบคุณนะคะ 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 อืม กำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่ง ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนยูสสั่งเอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ตายแม่กดเลย ทุเรียนกวนมีนะคะ ทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายแล้ว ทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายแล้ว ถึงขนาดต้องสร้างที่พักชั่วคราวเลยเหรอ นึกว่าที่ตากปลานะ จะถามอยู่ว่าทำไมสูงจัง ได้ไปเยี่ยมอาจารย์ไหม ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ คุณพี่หนูวา เนี่ยหนูทำงานทั้งวันเลยเพิ่งหยุดวันนี้ หยุดวันนี้แล้วก็มีนัดต้องส่งแฟนเขาไปหาพี่เขา เพราะว่าเขาต้องเอากุญแจคอนโด เขาเอากุญแจคอนโดไปให้พี่เขาค่ะ โอ้ยไม่มีเวลาว่างเลยพี่เอ้ยชีวิตแพรรี่ ชีวิตแพรรี่เท่ากับไม่ว่างเลยจริงๆ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ต้องกลับบ้านแล้วแล้วเดี๋ยวก็มีงานรออีกกลับบ้านก็ต้องรีบไปขายช่วยขายปลาขายอะไร เออ ก็ต้องไปขายปลาอีกอะไรอีกแล้วเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ยโอ้โหงานรอเลยงานวันเกิดต้องจัดงานวันเกิดอีก เอ่อแล้วก็งาน ออกพรรษาต้องไปทำบุญอีกทุกปีจะต้องไปทำตักบาตรออกพรรษา งานกฐินเขาขอให้ไปเป็นเจ้าภาพเลี้ยงโรงทานอีกอะไรอีก งานหลวงงานราษฎร์ ไม่ได้หยุด แพรรี่เท่ากับไม่ได้หยุดค่ะคุณแม่บอกเลย แพรรี่เท่ากับไม่ได้หยุดจ้ะ ไม่ได้หยุดไม่ได้พัก คนสวยไม่ได้พัก คนสวยเท่ากับไม่ได้พักค่ะ กดนะคะกดนะคะ กดนะคะใครใจดีกดนะจ๊ะ เดี๋ยว อืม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  มีมีตะกร้าปลาอินทรีนะคะใครใจดีกดเร็ว ได้ค่ะสั่งช่องทางไหนก็ได้นะคุณแม่สะดวกช่องทางไหนสั่งช่องทางนั้นนะ สะดวกช่องทางไหนสั่งช่องทางนั้นนะคะสะดวกช่องทางไหนสั่งช่องทางนั้นนะ สะดวกตรงไหนสั่งตรงนั้นได้เลยไม่ว่ากันนะจ๊ะสะดวกตรงไหนสั่งตรงนั้นเลย บ่ว่ากันเจ้าบ่ว่ากันเจ้า ผนังบ้านสวยจังโอ๊ยถ้าบ้านดิฉันผนังอันนี้ไม่เอานะคะ <laughs> ไม่เอาค่ะไม่ไม่เอาค่ะ มันโรงแรม โอ้ยผนังบ้านสีนี้ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอาค่ะไม่มีความมินิมอลเลย ไม่เอา มีความเหมือนอะไรไม่รู้ใบเหมือนเกล็ดปลา มีความเกล็ดปลามากไม่เอาค่ะ กดตะกร้าก่อนแม่กดตะกร้าก่อนใครใจดีกดตะกร้าเลย ปลาทุเรียนกวนล็อตสุดท้ายแล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าปลาอินทรีมีตะกร้าแล้วนะคะใครที่รอปลาอินทรีปลาอินทรีพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะกดได้เลยสั่งได้เลยปลาอินทรีพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ใครอยากสั่งปลาอินทรีแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ พร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ยเวลามาขายก็ไม่ซื้อกันแหมพอเวลาไม่ขายเนี่ยโอ้โหถามหา แหมพอเวลามาขายแล้วไม่ซื้อ เนี่ยเวลามาขายแล้วไม่กดกันเนี่ย พอเวลานั้นนะโอ้โหแพรรี่เมื่อไหร่จะขายปลาอินทรีอยากกินปลาอินทรีเห็นไหม อืมไม่ใช่ปลาเค็มนะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยเดี๋ยวขอแต่งรูปแป๊บนึงนะคะ ไป กดตะกร้าเลย ไปเลยไปเลยไปเลย กดตะกร้าให้หนูหน่อยกดตะกร้าให้หนูหน่อย ไปแฟนนอนหลับค่ะแฟนนอนค่ะ กดตะกร้าเร็ว สักหนึ่งบ้านนะคะแปดร้อยท่านเนี่ยใครอยากทานปลาอินทรีกดหน่อยช่วยหน่อยไป สักหนึ่งบ้านกดหน่อยช่วยหน่อยสักหนึ่งบ้านค่ะ มันจะไปยากอะไร นะช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน ไป ไปไป ก่อนจะคุยสนุกช่วยกดสั่งปลาก่อนไปพี่ไป สั่งปลาอินทรีก่อนเร็ว สั่งปลาอินทรีก่อนเร็ว ไป กดให้หน่อยกดให้หน่อย โอ้กี่บ้านแล้วเนี่ยทำไมเอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นจำนวนบ้านให้ให้ดูปกติมันจะขึ้นจำนวน นี่มันไม่ขึ้นนะคะ กดเลยค่ะแม่กดเลยขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ อุดหนุนหน่อยอ่ะเดี๋ยวคุยยาวๆคุยไปเรื่อยๆพิมพ์มาได้นะคะไปคุยกันไป เออวันนี้พาอาจารย์คิ้วสวยจังไอตีไอตีป้อนนมลูกยังลูกตีป้อนนมลูกยัง ลูกร้องแล้วนะตีสั่งปลาอินทรีไปให้ลูกกินไปแล้วตีแล้ว สั่งปลาอินทรีไปให้ลูกกินแล้วตีแล้ว แล้วอาจารย์ขายปลาอินทรีแล้วนะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วนะไป อยู่ในตะกร้าอยู่ในตะกร้า อืม อยู่ในตะกร้านะคะกดตะกร้าได้เลยนะ ขึ้นหน้าสั่งจองทุเรียนกวนอยู่ขอบคุณค่ะทุเรียนกวนเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะใครที่ติดใจอยากทานสั่งเลยนะคะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วจริงๆเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวจะเน้นขายปลาแล้วแต่ว่าทุเรียนเอ้ยทุเรียนกวนน่ะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วทุเรียนทอดยังขายอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้พนักงานก็ ต้องทำปลาเพราะว่าออเดอร์ยังค้างอีกเยอะ ต้องพยายามหาออเดอร์ป้อนก่อนนะคะ อืม แม่ค้าก็งานเยอะงานหลวงงานลาดทุกคนเอ้ยไม่ได้พักได้ได้หยุด ดิฉันก็งานหลวงงานลาดนะจ๊ะอืม ขอบคุณทุกคนนะคะเข้าร่วมไลฟ์แล้วโอเคในฐานะแขกรับเชิญขอบคุณค่ะเข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันใจหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันใจอู้สิบเอ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะสิบเอ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบพระคุณค่ะปลาอินทรีมาแล้วนะคะกดตะกร้าได้เลยจ้า ติดตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีตอนหก หกโมงนะคะเนี่ยดิฉันโชคดีที่กลับมาถึงที่พักก่อน โอ้ไม่งั้นรถติดกทมวันจันทร์ไม่ต้องพูดเลยแต่พรุ่งนี้ไม่เท่าไหร่วันพรุ่งนี้วันอังคารไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสู่ไม่ค่อยสู่ ไม่ค่อยสู่ นี่ น่ารักขึ้นเหมือนเดิมเลยเออเอาน่ารักขึ้นเหมือนเดิมเลยอ่ะโอเคเขียงหมูสิริการขอบคุณนะคะสั่งแล้วค่ะนี่พี่สิริการสั่งอะไรคะ พี่สิริการสั่งอะไรเอ่ยขอบพระคุณนะคะไม่ว่าจะสั่งทุเรียนกวนหรือสั่งปลาอินทรีย์ขอบคุณนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะจ๊ะแม่พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะบอกแค่นี้แหละเออไป ไป สักคนละหนึ่งออเดอร์นะสักคนละหนึ่งออเดอร์นะไปโอ้ยสั่งปลาขอบคุณค่ะนี่เปิดเปิดตะกร้าวันแรกเลยนะเปิดตะกร้าวันแรกเลย